ส่งงานครับผมเชฟหกเกียร์ครับ remap ซิ่งควันสวยๆปลดทุก limit มาดูกัน สองพันเก้าร้อย แรงแค่ไหน สับระเบิดทุกเกียร์ครับผม ดูกันครับ จัดให้นะเจ๊ครับผมจัดให้เจ๊เจ๊อย่ามาดักนะ <laughs> ยกแล้วนะครับยกแล้วนะครับข้างหน้า เป็นทางแคบนะครับ เป็นไงพี่จบเปล่า จบเปล่า จบนะ ไม่ค่อยอยากออกมาลองรถเองครับเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นสองร้อยกันทุกคันนะครับผมถ้าได้ออกมาลองรถเองนะครับผมแต่ถ้าจบจบครับนายจูนเนอร์ติดต่อเข้ามาได้